อีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่ อีสท์วอเตอร์ จัดทำขึ้น เพื่อช่วยให้เรารู้ถึงปริมาณน้ำที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน และพฤติกรรมการใช้น้ำอย่างประหยัด โดยอาศัยวิธีการคำนวณปริมาณการใช้น้ำเฉลี่ย หรือ Water Footprint เพียงแค่ดาวน์โหลด e-Water Footprint Application ลงบนโทรศัพท์มือถือ ซึ่งรองรับทั้งระบบ iOS และ Android ตลอดจนเครื่อง พี ซี ตัวแอปพลิเคชันจะมีฟังก์ชันการคำนวณปริมาณการใช้น้ำในแต่ละวัน เช่น การรับประทานอาหาร เครื่องดื่ม การอาบน้ำ การแปรงฟัน ล้างจาน ซึ่งผู้ใช้งานสามารถเลือกประเภทและปริมาณของกิจกรรมที่ทำในแต่ละวัน แล้วกดปุ่มคำนวณ e-Water Footprint ก็จะปรากฏปริมาณการใช้น้ำที่ท่านใช้ในแต่ละวัน พร้อมทั้งแนะนำวิธีการใช้น้ำที่ประหยัดขึ้นด้วย มีแอปพลิเคชันดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมดาวน์โหลดมาใช้กัน เพราะจะช่วยคำนวณปริมาณการใช้น้ำในชีวิตประจำวัน เพื่อเป็นการกระตุ้นและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ให้ทุกๆคนหันมาให้ความสำคัญกับทรัพยากรน้ำ และใช้น้ำกันอย่างรู้คุณค่ามากขึ้นอีกด้วย